สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา พามาดูวิธีการเช็คหลอดไฟว่า หลอดไฟตัวนี้มันกินไฟกี่แอมป์นะครับผม ตัวนี้เป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์ ห้า วัตต์นะครับผม ก็ จริงๆมันสามารถเช็คได้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็น สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ครับ ถ้าเราอยากรู้ค่าว่ามันกินไฟ กี่แอมป์นะครับผม วิธีการเช็คนะครับผมก็ ตั้งย่านวัดนะครับโอห์มมิเตอร์นะครับไปที่ สิบ แอมป์นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ สลับสายเส้นสีแดงมาตำแหน่งนี้ครับ ที่มันเขียนว่า สิบ แอมป์ ดี ซี นะครับผม ได้ทำการเสียบเข้าไปครับ พอเราเสียบเข้าไปแล้วนะใช่ไหมครับก็ สาย โอห์มมิเตอร์เส้นสีดำนะครับผม หรือ สายคอมนะครับผม หนีบเข้ากับ แหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผม แล้วก็ เอาแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับมาหนีบ ที่ขั้วหลอด ที่เราจะ ต้องการหาค่ามันนะครับ แล้วก็เอาสายโอห์ม มิเตอร์นะครับ เส้นสีแดงนะครับ จี้ไปอีกฝั่งหนึ่งครับของขั้วหลอดนะครับผมจี้ไปแล้วครับแล้วก็สังเกตดูที่ หน้าจอโอห์มมิเตอร์นะครับผม ศูนย์จุดสามห้า แอมป์นะครับผม วิธีการเช็คนะครับผมก็ หาหลอดไฟมานะครับแล้วก็ทำการ ต่ออนุกรมกันนะครับผม แล้วก็จะวัดได้ค่า กระแสแอมป์ที่ไหลผ่านนะครับผม ตรงเป๊ะแล้วครับผม ก็ หวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ